Binance ประกาศสนับสนุนเรื่องของการ burn เหรียญ LUNA Do Kwon ตอนนี้โดนหมายจับทิศทางกราฟจะเป็นยังไงขึ้นต่อหรือพอแค่นี้วันนี้มาอัปเดตข่าวสารแล้วมาวิเคราะห์กราฟกันครับ สวัสดีครับ immortrade นะครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะก่อนจะดูคลิปวิดีโอนี้นะครับรบกวนเพื่อนๆนะช่วยกันกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมาอัปเดตข่าวสารเรื่องของ Do Kwon นิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับตำรวจสากลเนี่ยได้มีการประกาศออกหมายจับ Do Kwon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ Do Kwon โดนหมายแดงแล้วนั่นเองนะครับหมายแดงคืออะไรนะครับหมายแดงก็คือเป็นการขอความร่วมมือนะกับหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายเพื่อขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนนะครับในการหาเออแหล่งกบดานอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นคำจำกัดความของคำว่าหมายแดงเนาะนะครับซึ่งเออก่อนหน้านี้เนี่ย Do Kwon ได้เออหนีไปพำนักนะครับหรือหนีไปพักอยู่ในสิงคโปร์นะครับแต่ทางการสิงคโปร์เนี่ยก็ได้ออกมารายงานนะว่าเฮ้ยไม่จริงนะครับหมายเอ่อ Do Kwon เนี่ยไม่ได้อยู่ในสิงคโปร์นะครับหลังจากนั้น Do Kwon ก็ได้มีการเอ่อออกมาทวิตนะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หนีไปไหนแต่อย่างใดนะครับเขาแค่ ถอยมาตั้งหลักเฉยๆนะครับทางด้านของ Twitter Do Kwon ตอนนี้ก็ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรเนาะที่เคลื่อนไหวล่าสุดก็ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นั่นแหละว่าเขาบอกว่าเออไม่ได้หนีไปไหนแต่อย่างใดนะครับแค่ออกมาตั้งหลักเฉยๆนะครับนะอีกหนึ่งข่าวสารนะครับที่ทำให้ LUNA เนี่ยพุ่งแรงมากในวันนี้นั่นก็คือเอ่อ ซี ซี หรือ Binance เนี่ยได้มีการประกาศออกมานะว่าจะสนับสนุนเรื่องของการ burn เหรียญนะครับโดยที่นะผู้ใช้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ Binance จะเอากำไรในส่วนของเขาเนี่ยที่เขาได้กำไรจากค่าธรรมเนียมนั่นนี่เนี่ย เอาไป burn เหรียญนั่นเองนะครับนะนะจะส่งผลให้เอ่อ LUNA เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆในวันนี้มาดูในส่วนของการ burn เหรียญ LUNA กันหน่อยครับตอนนี้ LUNA เนี่ยถูก burn ไปแล้ว ห้าพันเก้าร้อย ล้านเหรียญนะครับก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่า supply LUNA ก็ลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยก็แท่งแดงยาวๆมาเลยนะครับตรงนี้เองก็อาจจะส่งผลให้ราคาเหรียญ LUNA เนี่ย มีโอกาสทะยานอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่ผ่านมาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้ก็แล้วกันนะครับนะเรามาดูในส่วนของ Coin Market Cap กันบ้างนะครับ Coin Market Cap ตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า LUNA เนี่ย ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับแซงอะไรฮะแซงเอ่อ ฟิลแซงเอฟแล้วก็แซง Flow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ LUNA เนี่ยอยู่ในอันดับที่ประมาณ สามสิบ ปลายๆนะจำไม่ได้ว่า สามสิบ เท่าไหร่แต่ตอนนี้นะครับทะยานขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะครับเป็นรองแค่ Bitcoin Cash เท่านั้นนะครับในส่วนของหน้ากราฟตอนนี้นะเราจะเห็นแท่งเขียวๆตรงนี้ขึ้นมานะครับใน time frame สี่ชั่วโมงตรงนี้เนี่ยขึ้นมาแล้วกว่าประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราไปดูใน Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านะครับเราจะเห็นได้ว่ากราฟขึ้นมาแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมลองวัดให้ดูจากปลายไส้ตรงนี้เลยนี่ขึ้นไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาอัปเดตกราฟต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะซึ่งเอ่อคลิปสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนี้สามารถไปดูได้นะครับสามารถไปดูได้นะครับมาอัปเดตกันต่อนะครับเออสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ว่ายังไงบ้างครับเออจะมีโซนกล่องสีแดงที่เป็นแนวรับเนาะซึ่งผมก็บอกไว้ว่าถ้าสมมุติว่ามันหลุดกล่องสีแดงไปเนี่ยมีโอกาสที่มันจะลงมาถึงเส้นสีฟ้าตรงนี้เลยซึ่งเส้นสีฟ้าตรงนี้จะเป็นเส้นที่มาจาก Time Frame Day นั่นเองนะครับจะเป็นแนวรับแนวต้านจาก Time Frame Day เนาะแถมยังจะไปทับซ้อนกับอะไรครับยังไปทับซ้อนกับ Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก อีกด้วยผมนับเอ่อขีดให้ดูนี่ เจ็ดสิบแปดจุดหก อีกด้วยนะครับของ Fibo ซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะมีนัยสำคัญในการช้อนซื้อมากก็แล้วแต่คนจะมองว่ามองเป็นวิกฤตหรือมองเป็นโอกาสใครที่มองเป็นวิกฤตก็อาจจะทับมือกันไปก่อนนะครับค่อยเล่นรอบใหม่ก็ได้ส่วนใครที่มองเป็นโอกาสตรงนี้ก็น่าจะได้กำไรไปจุกๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้เองนะกราฟมันก็ลงมาแตะในโซนของบริเวณ ตรงนี้แล้วนะครับบริเวณเส้นสีฟ้าแล้วผมขออนุญาตลบ Fibo ตรงนี้ไปก่อนนะลงมาแตะเส้นสีฟ้าแล้วนะครับถ้าเราดูจากสี่ชั่วโมงเราจะเห็นได้ว่าจะมีแท่งที่นิ่งๆอยู่ตัวโซนสีฟ้าเนี่ยนะครับอยู่สามแท่งด้วยกันซึ่งพอเราย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงจะเห็น bullish divergence ที่มันเด้งเกิดขึ้นมาตรงนี้ นี่เกิด bullish divergence บริเวณแถวๆนี้นะซึ่งผมก็ตี harmonic ไปในช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็ได้มีการส่งไปให้ในกลุ่ม Line Community นะครับส่งไปให้ในกลุ่ม Line Community เนาะก็จะเห็นได้ว่าทรงตรงนี้เนี่ยมันทำทรง Butterfly นะครับที่ผมตีมาจาก Time Frame หนึ่งชั่วโมงเนาะทำทรง Butterfly นะครับตรงตรงนี้มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปนะครับซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเด้งขึ้นไปขนาดไหนไม่รู้หรอกว่ามันจะเด้งขึ้นไปมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็มีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับถ้าเรามาดูตามหน้ากราฟจริงๆตอนนี้มันก็เอ่อขึ้นมาชนถึงแนวต้านแล้วนะครับแนวต้านจาก Time Frame สี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับนะส่วนใครที่อยากจะเปิด short ตอนนี้ทำยังไงได้บ้าง ทับมือก่อนนะครับทับมือก่อนเรามาดูในส่วนตรงนี้นิดนึงถ้าสมมติว่ามีแรง FOMO มากๆนะครับถ้ามีแรง FOMO มากๆกราฟมีโอกาสวิ่งไปถึงตรงไหนครับกราฟมีโอกาสวิ่งไปถึง สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยทีเดียวซึ่งตอนนี้กราฟมันติดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Fibo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ลองดูจาก volume นะ พอดูจาก volume เนี่ยกราฟมันมีโอกาสที่จะ FOMO ไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าทะลุตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยใครสำหรับสาย short นะมารอแถวแถวนี้ก็ได้ครับมารอแถวแถวหกสิบเอ็ดเออสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดถ้าทะลุตรงนี้ตรงนี้ยังเอาไม่ลงอีกโอ้โห มีโอกาสเด้งไปถึงสองเป้าตรงนี้เลยนะ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ไปจนถึง สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก ก็เลือกใช้แล้วกันนะครับดูกรอบดูทรงมันไปก่อนว่าเออมี volume ยังเข้ามาอีกไหมหรือมีแท่งกลับตัวมี bearish divergence อะไรที่มันบ่งบอกได้ว่ากราฟมันกำลังจะลงนะครับดู volume ด้วยนะตอนนี้ volume เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะเด้งต่อไปได้อีกแต่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีการ นะถ้าเราย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมง เริ่มมีการแบบปฏิเสธราคาในโซนบริเวณแถวๆนี้เริ่มเกิด bullish divergence ตรงนี้ก็สามารถพิจารณา short ได้นะ แต่ก็อย่าลืมวาง stop loss ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมวาง stop loss ไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับเอ่อ Luna Classic นะครับเรามาดูในส่วนของ Harmonic ที่ผมได้ตีเอาไว้เมื่อเช้ากันบ้างนะครับ ไหนแล้ว Harmonic อ่านี่ไงนะครับ Harmonic ที่ผมได้ตีเอาไว้เมื่อเช้าเนาะจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับที่ได้ส่งไปให้ในกลุ่ม Line Community นะครับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line ก็สามารถเอ่อกดไปที่ลิงก์ข้างล่างนะฮะใน description ผมได้ทิ้ง Line Community แล้วก็เอ่อ Discord เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดเข้าไปจอยกันได้นะครับนะนี่นะครับทรง Butterfly นะครับมีโอกาสที่จะจบที่เท่าไหร่ครับเอ่อ Fibo มันอยู่ไหนเนี่ยนะ Butterfly นะมีโอกาสที่จะจบที่ หนึ่งสองเจ็ด นะครับกับ หนึ่งหกเจ็ด นะครับก็คือเอ่อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่งหกหนึ่ง นะครับขอไป หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะมีโอกาสจบ สอง ที่ซึ่งกราฟพอมันทะลุตรงนี้ลงมาเนี่ยก็เดาได้เลยว่ามีโอกาสที่จะจบตรงนี้นะครับก็พอมาถึงตรงนี้กราฟก็เด้งขึ้นไปทันทีบวกกับดูจากเออนั่นนี่นะครับเอ่อ bullish divergence อะไรเองนะครับแล้วก็เป็นโซนที่มีนัยยะสำคัญอะไรเองนะครับตรงนี้ทำให้ผมเนี่ยกล้าที่จะเล่นนะครับก็เลยส่งไปให้ใน Line Community เนาะนะครับก็เพื่อนๆก็น่าจะได้กำไรกันไปแล้วนะครับนะโอเคนะก็อย่าลืมนะครับเอ่อใครที่อยากจะ short เนี่ยนะครับทำตามแผนตรงนั้นได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เองนะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องของการวิเคราะห์นะครับอยากให้ผมช่วยวิเคราะห์เหรียญไหน อยากให้ผมช่วยทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อขายตามแต่อย่างใด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ